โพสทีวีเป็นสื่อที่เชื่อถือ ให้รักทองแก้วผู้อำนวยการ
จังหวัดลพบุรีจัดพิธีวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เมื่อวันที่ 25 เมษายน 2568 เวลา 8:30 น.ที่หอประชุมอำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานวางพวงมาลาถวายราชสักการะและจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย นำส่วนราชการอ่านถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติคุณสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เบื้องหน้าพระบรมสารีริสลักษณ์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช โดยมีข้าราชการตุลาการทหารตำรวจและประสบนิกรชาวจังหวัดลพบุรีเข้าร่วมพิธี ทั้งนี้เพื่อถวายความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ที่ทรงปรีชาสามารถกล้าหาญเด็ดเดี่ยวสร้างความเป็นเอกราชให้แก่ชาติไทย ซึ่งคณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2548 ได้กำหนดวันสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเป็นวันรัฐพิธี และกำหนดให้วันที่ 25 เมษายนของทุกปีเป็นวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และพระราชประวัติของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงพระราชสมภพณพระราชวังจันทร์เมื่อปีพุทธศักราช 2098 ทรงเป็นกษัตริย์องค์ที่สองแห่งราชวงศ์สุโขทัย ทรงเป็นพระราชโอรสของสมเด็จพระมหาธรรมราชา เมื่อมีพระชนมายุได้ 9 พรรษา พระเจ้าบุเรงนอง กษัตริย์พม่าทรงขอไปเลี้ยงเป็นพระราชบุตรบุญธรรม เพื่อเป็นตัวประกันที่หงสาวดีซึ่งในขณะนั้นกรุงศรีอยุธยาตกอยู่ใต้ความปกครองของพม่า จนพระชนมายุได้ 15 พรรษา ซึ่งเสด็จกลับกรุงศรีอยุธยา เมื่อวันขึ้น1ค่ำเดือน 6 ปีวอก พุทธศักราช 2127 ทรงหลั่งน้ำทักษิโณทก ณ เมืองแคลงประกาศอิสรภาพของชาติไทย โดยไม่ขึ้นกับพม่าอีกต่อไปและทรงขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์ครองกรุงศรีอยุธยาเมื่อปีพุทธศักราช 2133 ในรัชสมัยของพระองค์ทรงกระทำสงครามขยายพระราชอาณาจักรไทยให้แผ่ไพศาลไปในจตุรทิศทรงเป็นกษัตริย์นักรบผู้ยิ่งใหญ่และกล้าหาญทรงกระทำยุทธหัตถีมีชัยชนะต่อพระมหาอุปราชแก่กรุงหงสาวดีเมื่อปีพุทธศักราช 2135 สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเสด็จสวรรคตเมื่อปีพุทธศักราช 2148 ขณะพระชนมายุได้ 50 พรรษา รวมเวลาที่ทรงขึ้นครองราชย์นานถึง 15 ปีนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลภาพข่าวน้องไบรท์จากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวี ทุกข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัด ไพรัตน์ทองแก้วผู้อำนวยการและบรรณาธิการข่าวรายงาน สนับสนุนข่าวโดยบริษัทมโหฬารเบเกอร์และไอคาวาน่าคาเฟ่ร้านลุ่งรัศมีโลกแห่งของเล่นเด็กมีมาตรฐานมอก.